สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะดิฉันสันสนีมงคลทศทีมงานรักบ้านเกิด ดอท คอม วันนี้จะนำพาคุณผู้ชมมาพบกับเกษตรกรท่านหนึ่งนะคะ ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการปลูกไม้ผลโดยเฉพาะมะม่วงงามเมืองย่านะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะได้ไปรู้จักกับเกษตรกรท่านนี้กันนะคะ นั่นก็คืออาจารย์กิตติกรกีรติเลขา เจ้าของผลงานเกษตรกรสำนึกรักบ้านเกิดจังหวัดนครราชสีมา แล้วก็เป็นเจ้าของสวนมะม่วงงามเมืองย่าที่อำเภอปักธงชัยด้วยนะคะ อาจารย์เองมีความยินดีที่จะเผยแพร่ข้อมูลเรื่องนี้ผ่านทางรักบ้านเกิด ดอท คอม เราไปรู้จักกับอาจารย์กันเลยค่ะ อาจารย์คะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
อาจารย์คะ อ่า ในส่วนของการปลูกไม้ผลอย่างแน่นอนต้องมีในเรื่องของ อ่า น้ำหมักหรือว่าผลผลิตที่จะทำให้มันดีงามขึ้นมาใช่ไหมคะ ทีนี้อาจารย์บอกว่ามีสูตรการทำปลาร้ากู้ชาติ
ครับ
ฟังแล้วแปลกมากเลยค่ะอาจารย์เป็นยังไงบ้างคะ
คือจากปัญหาของการทำเรื่องไม้ผลอินทรีย์หรือพืชอินทรีย์เนี่ยก็คือเรื่องของปุ๋ยแล้วก็ฮอร์โมนต่างๆ
ค่ะ อืมค่ะ
ทีนี้การเสียเวลามาหมักมาอะไรเนี่ยเราทำให้เกษตรพี่น้องเกษตรกรเกิดอาจจะเกิดการเบื่อ
ค่ะ
นะไม่อยากไปหมักอะไรให้วุ่นวายนะฮะ
อ่า ค่ะ
อาจารย์ก็อยากจะเสนอวิธีการก็คือการใช้น้ำปลาร้านะฮะ
ค่ะ
แล้วก็
อ๋อ ปลาร้าที่เราใส่ส้มตำเนี่ยเหรอคะอาจารย์
ครับ
อืม
น้ำนะเตรียมน้ำประมาณยี่สิบลิตรนะฮะเสร็จแล้วอันนี้อันนี้ถังนี้อาจจะน้อยไปหน่อยนะที่ต้องใช้น้ำประมาณยี่สิบลิตรไข่ไก่หนึ่งฟอง
ค่ะ ค่ะ ไข่ไก่หนึ่งฟอง
นะฮะ ขั้นตอนแรกก็คือเคาะไข่ไก่
อ๋อ เคาะใส่ถังเลย ค่ะ เราต้องคนไหมคะอาจารย์
กด ใช้ไม้คนตีไข่
อ่า คนตีไข่ให้แตกค่ะ
ให้แตกตีไข่ให้แตก
ละลายในน้ำนะคะ
นะฮะไข่ขาวเป็นเป็นตัวจับใบไข่แดงคือโปรตีนนะฮะจากนั้นเราก็เติมน้ำปลาร้านะเข้าไปประมาณหนึ่งแก้ว
ค่ะ อ่า แล้วก็คนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
แล้วก็นำไปฉีดพ่นหรือรดต้นไม้ต้นละหนึ่งขันนะฮะรดที่โคนต้นหรือฉีดที่ใบฉีดพ่นที่ใบนะตัวน้ำปลาร้านี่จะเป็นปุ๋ยที่มีไนโตรเจนนะฮะแล้วก็มีโปรตีนจากเนื้อปลา
อืมค่ะ
มีแคลเซียมจากกระดูกปลาแล้วก็มีโซเดียมจากเกลือแล้วก็มีแร่ธาตุจากต่างๆจากการหมักนะฮะอันนี้จะทำให้ไม้ผลและพืชที่เราลดเนี่ยเจริญเติบโตแล้วออกผลได้ดี
อืม ค่ะ ก็หมายถึงว่าเรา อ่า ผสมแบบนี้ไม่ต้องหมักเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่ต้องฮะ
อ๋อ เสร็จก็
ทางด่วนใช้เลย
ใช้ได้เลยอาเป็นวิธีการที่ง่ายนะคะคุณผู้ชมคะ
ใช้ได้เลยฮะ ง่ายๆครับ
สำหรับในส่วนของปลาร้ากู้ชาติ อ่า คุณผู้ชมเองก็สามารถลองไปทำแล้วก็นำไปใช้สำหรับในส่วนของไม้ผลในพื้นที่ทางด้านการเกษตรของคุณผู้ฟังเองได้นะคะ
ใช้กับข้าวก็ได้ฮะคุณนุชใช้กับข้าวใช้กับไม้ดอกไม้ประดับพืชผลได้ทุกชนิดครับ
อ๋อ อ๋อค่ะ
นะฮะจะทำให้ถ้าใช้กับพืชที่ เป็นไม้ใบก็จะทำให้ใบสวยใบเขียวเข้ม
ค่ะ
นะไม้ดอกก็ออกดอกดกนะฮะไม้ผลก็ติดผลไปเรื่อยๆตลอดทั้งปีเรียกว่าไม่ต้องไปใช้สารเคมีบังคับ
อืม ค่ะ
ให้ออกผลนะฮะ
อ๋อ
น้ำปลาร้าจะช่วยให้ ไม้ผลเนี่ยติดผลดีตลอดทั้งปีครับ
ค่ะ ถือว่าประโยชน์มากมายเลยนะคะ ใช้ได้ทั้งข้าวแล้วก็ทางพืชผักผลไม้เลยนะคะ ก็สำหรับในส่วนของวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของคุณผู้ชมนะคะ สามารถที่จะติดตามเรื่องราวข้อมูลข่าวสารทางด้านการเกษตรได้ที่ rakbankerd ดอท คอม สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ